สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำเล็บลาย เอ่อ แองเจิ้ล ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็น ฟอยล์นะคะ เป็นรูป เนี่ยค่ะ รูปแองเจิ้ลนะคะ มีหลายแบบมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเซตเลยนะคะ เซตหนึ่งก็มาเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาเลือกฟอยล์กันนะคะ ว่าจะเอาอันไหนบ้าง โอเค วันนี้เราจะทำเป็น โทนสีฟ้านะคะ อันนี้เป็นฟ้าแบบฟ้าเข้มๆนิดนึง แต่ก็ไม่เข้มมากนะคะ อันนี้เราได้ทาสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนสองเล็บนี้เราทาเป็นไล่สีนะคะ แล้วก็ทากากเพชรข้างบนนะคะ ให้เขาดูมีอะไรขึ้นมา วันนี้เราจะใช้เป็นสีขาวนะคะ ทำเป็นรูปก้อนเมฆ อันนี้เป็นกาวฟอยล์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเพ้นท์ก้อนเมฆเป็นสีขาวนะคะ โอเคค่ะ เข้าตู้อบนะคะ ตอนนี้ได้อบสีขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะทากาวเจลนะคะ เดี๋ยวเราจะทาเคลือบเขาอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่ากากเพชรพวกนี้หรือว่าสีขาวเนี่ย เวลาเราทาไปแล้วเขาจะมีความ เอ่อ ไม่เรียบอะนะคะ เราจะทาเจลหนึบนะคะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาเราทากาวเจลไปแล้วเราติดฟอยล์เนี่ยเขาจะได้เรียบนะคะ โอเค เดี๋ยวเราทาเจลหนึบนะคะ ทาเจลหนึบนะคะ โอเคค่ะ เข้าตู้อบนะคะ เดี๋ยวเราจะทากาวฟอยล์นะคะ อันนี้นะคะเป็นฟอยล์ที่เราเลือกเอาไว้แล้ว ตัดเอาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ว่าเราจะบอกเพื่อนๆว่า เอ่อ เพื่อนๆบางคนถามว่าทำไมทำ ติดฟอยล์นะคะ เอ่อ ติดไม่ได้สักทีนะคะ เราจะบอกว่ากาวแต่ละยี่ห้อนะคะ แล้วก็เครื่องอบแต่ละเครื่องนะคะ ไฟจะไม่เหมือนกันนะคะ ที่เขาบอกว่า สี่สิบแปด วัตต์เนี่ย แต่ว่าแต่ละเครื่องเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกัน แล้วกาวแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆต้องลองดูลองเทสกันเองอะค่ะว่า เอ่อ กาวยี่ห้อนี้ เอ่อ กับเครื่องอบที่เพื่อนๆมีเนี่ยเหมาะกับการอบกี่วิ นะคะ แล้วก็อย่างตัวฟอยล์เนี่ยบางทีเขาจะข้างหลังเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ บางทีเขามาไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องลองดูนะคะว่าเขาต้องการความอบกี่วิ อย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดเราไปทาเสร็จแล้วเราอบสิบวิเนี่ย คือฟอยล์พวกเนี้ยเขาไม่ติดนะคะ เพราะว่า กาวเขายังอบไม่แห้งดีอะค่ะ เขาก็เวลาแปะฟอยล์ไปเนี่ย กาวก็เลยไม่ติดนะคะ แบบไม่ติดเลยนะคะ อันเนี้ยเราจะอบประมาณ หกสิบ วิขึ้นสำหรับซันสี่ เครื่องซันสี่นะคะ เพราะว่าเขาจะตัวตัวพวกนี้เขาจะติดดีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทากาวฟอยล์นะคะ เวลาทากาวฟอยล์นะคะ ก็ไม่ต้องไปลงหนามากนะคะ เอาพอบางๆแต่ว่าทาให้ทั่ว นะคะ ทาให้ทั่วนะคะ ไม่ต้องลงหนามาก กดพู่กันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราให้สมานกันก่อนที่จะเข้าตู้อบนะคะ เราจะอบทั้งหมดนะคะ หกสิบ วินะคะ หกสิบ วิขึ้นก็ได้นะคะ สำหรับ ยี่ห้อนี้แล้วก็เครื่องอบซันสี่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ได้อบเรียบร้อยแล้วนะคะ หกสิบ วินะคะ ต้องต้อง บอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆต้องลอง กันดูนะคะ เพราะว่ากาวแต่ละยี่ห้อกับเครื่องอบแต่ละเครื่องเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ อบเร็วไปกาวก็ไม่แห้งไม่พร้อมจะติดนะคะ เดี๋ยวเรา ลอกออกมาเนี่ยค่ะ เขาจะติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่เราก็ ดึงเข้าดึงออกเนี่ย เดี๋ยวเขาติดนะคะ ให้แบบทีเดียวเลยก็เราว่า ก็ยากเหมือนกันนะคะ เราก็ทำแบบนี้ได้ นะคะ เห็นไหมคะ ดึงเข้าดึงออก ดึงเข้าดึงออก ไปเรื่อยๆอะค่ะ แต่ว่าอย่าไปโดนกาวข้างใน นิ้วเรานี่อย่าให้ไปโดนกาวข้างในก็พอนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว เขาจะไม่ติด ฟอยล์เขาจะไม่ติดเอา นี่ได้แล้วนะคะ ก็ถือว่า ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ได้ส่วนที่เราต้องการหมดเลยนะคะ นะคะ วางไว้ก่อน ทีนี้เราจะเอาเป็นตัวนี้ นะคะ หลุดออกมาแล้วก็ดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออกได้นะคะ เวลาแปะเข้าไปอีกทีก็แปะตำแหน่งที่มันเท่าๆกันน่ะนะคะ นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ประติดประต่อกัน เอาที่เราไม่ใช้ออกได้ ติดเป็น ดอกไม้ ข้างหลังเขาก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่จะครีเอทกัน ค่ะ อันนี้ อันนี้คือได้หมดเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเอาตรงที่ไม่เอาออกด้วยนะคะ ใช้อันนี้นะคะเป็นน้ำยาล้างสีเจลนะคะ จุ่มพู่กันนะคะ เกลี่ยออกได้นะคะ ที่เราไม่เอาอะค่ะ ตอนนี้นะคะได้ติดฟอยล์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการติดอะไหล่เพิ่มนะคะ แต่ว่าเราจะติดเป็นรูปดาวอย่างเดียวนะคะ เราจะทาตัวกาวเจลนะคะ ทั้งเล็บเลย เป็นการเคลือบตัวฟอยล์ไปในตัวนะคะ ทำทุกเล็บเลยนะคะ แล้วก็จะติดอะไหล่แบบนี้ด้วยนะคะ ให้เขาฟอให้เขาฟุ้งฟิ้งนิดนึง เราจะเอาจากตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ เข้าตู้อบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเคลือบอะไหล่เขาอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเขามีความ เห็นไหมคะ นูนมากนะคะ เราจะกบอะไหล่หนานิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่นูนมากออกมานะคะ เหมือนเป็นการฝังอะไหล่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เข้าตู้อบนะคะ ต่อไปค่ะ ทาเจลหนึบอีกรอบนึงนะคะ เราชอบทาเจลหนึบนะคะ ก่อนทาท็อปนะคะ เพราะว่าทำให้สีอยู่ทนนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคของทางร้านนะคะ เหมือนเคลือบเขาอีกชั้นหนึ่งให้เขาอยู่ทนทนนะคะ เจลหนึบยี่ห้อของเรานี่เหนียวนะคะ ยี่ห้อขวดชมพูฟ้าเนี่ยค่ะ ตรงที่เป็นดาวนะคะ เพื่อนๆต้องใส่หนานิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงปลายดาวเนี่ยเขาจะนูนขึ้นมานะคะ ทำให้เกี่ยวหน้าเกี่ยวตาได้ ทีนี้ว่าหลังท็อปเนี่ยเราก็ต้องมาดูเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ เราต้องมาดูเขาว่าเขานูนขึ้นมาเยอะไหม ถ้านูนขึ้นมาเยอะเนี่ยเราต้องใช้บัฟขัดนะคะ อย่าให้เขาเป็นรอยแหลมๆออกมาเนี่ยค่ะ นี่ขนาดเราทา กาวเจลไปแล้วนะคะ ยังมีความแหลมๆออกมาหน่อยนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าตู้อบก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ทาตัวท็อปนะคะ โอเคค่ะ เข้าตู้อบนะคะ ตอนนี้นะคะได้อบ top เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดาวแต่ละอันที่เราทำเนี่ยเขาเรียบไหม เนี่ยค่ะ อันเนี้ยเขายังมีความ เห็นไหมคะ นูนขึ้นมาเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ เราต้องใช้ buff buff เขานะคะ ทีนี้เราจะ buff เราก็ buff ทุกเล็บเลยก็ได้นะคะ เขาจะได้ทนด้วยนะคะ โอเค ใช้ buff ด้านนิ่มก็ได้นะคะ buff เอาพอประมาณนะคะ ไม่ต้องลึก เอาแค่พอดาวเขาไม่เป็น แหลมๆออกมานะคะ อันนี้แหลมเยอะเราก็ใช้ buff ด้านหยาบก็ได้นะ ก็ใช้ด้านนิ่ม buff ให้เรียบอีกรอบ ปัดฝุ่นนะคะ เช็ดหน้าเล็บนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์หรือ cleansing เช็ดฝุ่นออกให้หมดนะคะ อย่าให้ฝุ่นติดหน้าเล็บนะคะ โอเคค่ะ รอให้แห้งสักครู่นะคะ ทาตัว top กระจกอีกรอบนะคะ ให้เข้าตู้อบนะคะ เหมือนเดิมนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เล็บลายแองเจิ้ลนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆกาวเจลนะคะ แต่ละยี่ห้อนะคะ เครื่องอบแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆต้องลองลองทาบางๆนะคะ แล้วก็อบ สิบ วิ สามสิบ วิ หกสิบ วิ แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วก็ลองใช้ฟอยล์เนี่ยทาบดูว่าเครื่องอบของเราเนี่ยกับกาวฟอยล์เนี่ยเขาควรที่จะต้องอบกี่วินะคะโอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนเป็นแนวทางของตัวเองได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะคะ Nano Nail ดี ไอ วาย นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางร้านนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ